สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เนาะ ทุกคนอาจจะเห็นผมน้องอู่สั้นๆ แม่นบ่ <laughs> ก็คือน้องอู่ไปตัดผมมาเนาะ ตัดได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วแหละ หลังจากที่กลับมาแต่ไทยปุ๊บ น้องอู่ก็ตัดผมเลย เพราะว่ารู้สึกว่าผมมันยาวแฮง ทีแรกว่าสิตัดไปบริจาคเนาะ แต่ว่าบ่ได้ตัดบริจาคซ้ำ เพราะว่าปลายผมของน้องอู่มันเสียหลาย ก็เลยบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยตัดถิ่มซื่อๆ เนาะ อันนี้ก็เป็นผมมัดก็สิสั้นประมาณนี้ทุกคน แล้วเพิ่นบอกว่า เออ น้องอู่น่าจะย้อมผมได้แบบ เพื่อให้สีผมมันคับหน้าหลายขึ้น ให้หน้าขาวขึ้น อีหยังประมาณนี้เนาะ บางคนก็บอกย้อมสีน้ำตงน้ำตาลอันเดียวเนาะ แต่ว่าน้องอู่ว่า เอ้ย บ่ย้อมมาแหละ น้องอู่อาจจะปล่อยให้ผมตัวเองดำแบบนี้ไปตลอด เพราะว่าน้องอู่บ่อยากย้อม เพราะว่าย้อมมาแล้วเวลามันจะเป็นก้านหั้นนะ เวลาผมเฮาป่งขึ้นมาแล้วมันจะเป็นก้านนะทุกคน มื้อนี้เนาะทุกคน มื้อนี้น้องอู่จะมาเว้าเรื่องสินค้าของลาวขึ้นเป็นเท่าโตเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าในมื้อสินค้าที่เฮาจะเว้ามามื้อนี้ก็คือน้องอู่ไปออกตลาดมาเนาะ เพิ่นก็บอกว่า เออ แบบไปซื้อผัก ซื้อหอม ซื้ออันใดพวกนี้นะ ซึ่งหอมป้อม หอมบั่ว อันใดนี้อยู่บ้านน้องอู่นี้ส่วนหลายเขากะสิปลูกเอามาขายเองเนาะ สิคนอยู่ในเมืองนี่แหละ ปลูกแล้วก็เอามาขายเอง แต่ว่าบ่ได้นำเข้าแต่เสือมาซี้นะ เลยว่าเป็นพวกยอดหมากบวบบ่ ยอดหมากน้ำบ่ หมากอึบ่ เป็นหมากเผ็ดหมากเขืออันใดบ่ แบบเป็นหมากแตงบ่ ที่แบบว่าเป็นประชาชนที่อยู่ในตัวเมืองนี้ เพิ่นปลูกอยู่ไฮ่อยู่สวนมาแล้วเอามาขาย แต่ว่าเป็นหยังคือว่าขึ้นราคา ทั้งที่แบบว่าเพิ่นหั้นปลูกเอง โดยที่บ่ได้นำเข้าซี้หั้นนะ ซึ่งเป็นผักธรรมชาติอีก ซึ่งบ่ได้เป็นผักที่นำเข้ามา บ่ได้เป็นผักธรรมชาติที่เกิดเอง โดยที่เฮาบ่ได้มีต้นทุนในการปลูก เป็นหยังคือขึ้นราคาตามเครื่อง ตามผักอื่นๆ นะ หรือว่าตามสินค้าอื่นๆ ซี้นะ บางคนก็บอกว่า แบบเงินบาทขึ้น ผักก็เลยขึ้นนำ อะไรซี้เนาะ อันนี้เฮาต้องมาเบิ่งหลายๆ เหตุผลเนาะว่าเป็นหยังเขาจั่งขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเฮาก็สิมาแยกออกเป็นสามประเภทเนาะทุกคน หนึ่งก็คือเป็นผักที่นำเข้า เป็นผักที่เขานำเข้ามา อันนี้แน่นอนเนาะ ต้องนำเข้าจากประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายนี่คนอยู่เวียงจันทน์นี่ ตลาดที่อยู่เวียงจันทน์นี่ บ่ว่าจะเป็นพวกผัก พวกหมากไม้ พวกหอม พวกอันเดอนี้ ก็คือเขาจะนำเเข้าจากไทยประมาณ 50% และอีก 50% ก็คือจากชาวกสิกร หรือว่าคนปลูกผักอยู่ในเวียงจันทน์หั้นนะ ขายเนาะ ฉะนั้นก็คือนำเข้าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ปลูกเองครึ่งหนึ่งเนาะ อยู่เวียงจันทน์หั้นเนาะ ฉะนั้นแล้วก็คือคนที่เขา แล้วเป็นหยังคือแบบคนที่บ่ได้นำเข้าเป็นหยังคือขึ้นราคา เอาบัดนี้เนาะ ก็คือคนที่เขานำเข้ามันจำเป็นต้องขึ้นราคาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปซื้อเป็นเงินบาท แล้วเขามาขายเป็นเงินกีบ ในเมื่อค่าเงินกีบมันอ่อนโตแล้ว เฮาต้องได้ใช้เงินกีบในปริมาณที่เพิ่มขึ้นในการไปซื้อผักหั้นเนาะ ฉะนั้นแล้วมันจำเป็นต้องได้เพิ่มราคาขึ้น เพราะว่าเฮาใช้เงินกีบไปแลกเป็นเงินบาท แล้วค่อยเอาเงินบาทไปซื้อเครื่องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วบัดนี้ เอ้า แล้วคนที่เขาปลูกผักเองแล้วมาขายเองเป็นหยังคือแบบขึ้นราคา มันก็มีอยู่อีก มีหลายเหตุผลอยู่เนาะ คือคนที่ปลูกผักเองอยู่ในเวียงจันทน์แล้วขึ้นราคาก็คือ เพราะว่าการปลูกผักนี่ก็คือมันต้องใช้ต้นทุนเนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายเม็ดผักหรือว่าเมล็ดผัก ภาษาไทยเอิ้นเมล็ดผักเนาะ ภาษาลาวเอิ้นเม็ดผักเนาะ แก่นผัก เม็ดผัก อีหยังต่างๆ ที่เขาปลูกนั่นก็คือต้องนำเข้าจากไทยทุกคน ถึงแม้ว่าเขาปลูกเองก็จริง แต่ว่าเขาต้องได้ไปซื้อแก่นผักที่นำเข้าจากไทย หรือว่าไปซื้อนำแม่ค้าอยู่ในร้านค้าคนกลางก็จริง แต่ว่าอยู่ในลาวก็จริง แต่ว่าคนที่เป็นแม่ค้าคนกลางหั้นน่ะ เขาก็นำเข้าจากไทยเช่นเดียวกัน เม็ดผักหั้นน่ะ หรือว่าแก่นผักหั้นน่ะ ก็เลยเฮ็ดให้จำเป็นต้องได้เพิ่มราคาผักขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นอกจากแบบมีต้นทุนในการซื้อเม็ดผัก ซื้อแก่นผักอันเดียวแล้ว ก็ยังมีต้นทุนในการปลูกผักอีกเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เช่นแบบพวกปุ๋ยบ่ พวกยาอันใดบ่ที่แบบว่าใส่ให้ผักให้งามหั้นน่ะ คือแน่นอนเนาะ คันถ้าแบบว่าเขาปลูกผักขายทั่วไปในท้องตลาดนี่ แน่นอนว่าการใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ยาอันนี้นี่ถือแบบเป็นเรื่องปกติเลยเนาะ เพราะว่าบ่ซั้นแล้วคือปลูกบ่ได้ ผักเฮาจะปลูกบ่ได้งามซี้นะ อันนี้หรือว่าปุ๋ยหรือว่าอันใดหั้นก็เป็นอีก เขาเอิ้นอีหยังวะ เป็นอีกต้นทุนหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าจำเป็นต้องได้ซื้อมาใส่ในสวนผัก แล้วก็ราคามันแพงช่วงนี้อีกราคาหนึ่งก็คือจะเป็นย้อนช่วงที่ผักแพงนี่ย้อนว่าหน้าฝนเนาะทุกคน หน้าฝนนี่กะฝนตกตลอด บ่มีแดด แล้วกะเฮ็ดให้ฮากผักมันเน่า เฮ็ดให้อันเดอ ฉะนั้นแล้วกะมันกะเฮ็ดให้การปลูกผักแม่นหยังนี่กะ มันกะยากขึ้นอีกทุกคน ฉะนั้นแล้ว คือความหมายว่ามีความต้องการหลาย แต่ปริมาณในการตอบแทน หรือปริมาณในการผลิตได้นะมันน้อย ฉะนั้นแล้วราคามันก็เลยสูงเป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่า ຖ້າວ່າໜ້າຝົນ ຖ້າວ່າໜ້າໜາວເນາະ ຖ້າວ່າໜ້າໜາວນີ້ກໍຄືບອກເລີຍວ່າຜັກນີ້ຈະປູກງ່າຍນະ ບໍ່ວ່າຢູ່ຂົງເຂດໃດກໍຄືຈະປູກງ່າຍ ເພາະວ່າມີແດດພຽງພໍ ແລ້ວກະອຸນຫະພູມອັນໃດອັນໃດຕ່າງໆເນາະ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ແບບແຄ່ຖິ້ມໄປຜັກກໍອອກແລ້ວຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າໜ້າຝົນນີ້ກໍບອກເລີຍວ່າເປັນຊ່ວງທີ່ແບບວ່າປູກຜັກຫັ້ນນະຍາກທຸກຄົນ. ສະນັ້ນແລ້ວລາຄາມັນກໍເລີຍຂຶ້ນໄປຕາມເນາະທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ກະສ່ວນວ່າ ແລ້ວບາດນີ້ມາອີກຂໍ້ທີສອງກໍຄືເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ແລ້ວເປັນຜັກທີ່ແບບປູກໄປເອົາມາຂາຍເອງຕາມທຳມະຊາດ ເຊັ່ນແບບໜໍ່ໄມ້ບໍ ຫຼືວ່າເປັນຜັກກູດບໍ ຫຼືວ່າເປັນພວກຫອຍເຊີຣີ ອັນນີ້ທີ່ໄປເກັບຕามທົ່ງນາ ເຊິ່ງເຮົາບໍ່ໄດ້ລ້ຽງມັນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນປູກ ແຕ່ວ່າເຮົາຫັ້ນໄປເກັບຢູ່ເທິງພູ ເຊິ່ງທຳມະຊາດນັ້ນເປັນຄົນໃຫ້ເຮົາມາ. ແຕ່ເປັນຫຍັງລາຄາຄືເພີ່ມຂຶ້ນ? ເອົ້າ ບາດນີ້ເນາະ ໜຶ່ງກໍຄືລາຄາເພີ່ມຂຶ້ນຍ້ອນວ່າຄ່າຄອງຊີບແພງຂຶ້ນທຸກຄົນ. ສົມມຸດວ່າເຮົາຂາຍໜໍ່ເນາະ ປົກກະຕິກໍຄືຄົນທີ່ໄປຫາຄືຜັກອັນໃດມາຂາຍຈັ່ງຊີ້ ເວລາເຂົາຂາຍແລ້ວ ເຂົາກໍຕ້ອງໄປຊື້ເຄື່ອງມາອຸປະໂພກບໍລິໂພກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊັ່ນວ່າໄປຊື້ນ້ຳປູ ນ້ຳປາ ໝາກເຜັດ ແປ້ງນົວ ເກືອ ໄປຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ຂອງສອຍ ເປັນເຄື່ອງນຸ່ງຂອງຖື ເປັນເຄື່ອງໃຊ້ໃນຄົວເຮືອນ. ສະນັ້ນແລ້ວ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ແບບຄ່າຄອງຊີບມັນສູງຂຶ້ນ ລາຄາມັນເພີ່ມຂຶ້ນ. ສະນັ້ນແລ້ວເວລາເຂົາຫາເຄື່ອງມາຂາຍຫັ້ນນະ ເຂົາຊິຂາຍລາຄາເກົ່າຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຄັນຖ້າເຂົາຂາຍລາຄາເກົ່າ ສົມມຸດວ່າເຂົາຂາຍໜໍ່ເນາະ ສົມມຸດວ່າເຂົາຂາຍໜໍ່ກອງໜຶ່ງເນາະ ເຂົາຂາຍປົກກະຕິກໍຄືຕອນທີ່ມັນບໍ່ຂຶ້ນລາຄາ ເຂົາຊິຂາຍກອງໜຶ່ງ 5,000 ກີບ ແຕ່ວ່າມາ ນະຕອນນີ້ກໍຄືເຂົາຂາຍໜໍ່ກອງໜຶ່ງ 5,000 ກີບ ແລ້ວເຂົາເອົາເງິນ 5,000 ກີບຫັ້ນນະ ໄປຊື້ແປ້ງນົວຫໍ່ໜຶ່ງ 5,000 ກີບກໍໄດ້ກິນລະແມ່ນບໍ່? ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ສົມມຸດວ່າເຂົາໄປເອົາໜໍ່ມາຂາຍແລ້ວ ເຂົາຍັງມາຂາຍກອງ 5,000 ກີບ ແລ້ວທີນີ້ໃຫ້ເຂົາໄປຊື້ແປ້ງນົວໃນຖົງ 5,000 ກີບ ມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເພາະວ່າແປ້ງນົວມັນບໍ່ໄດ້ຖົງໜຶ່ງ 5,000 ກີບແລ້ວນະ ປັດຈຸບັນນີ້. ແປ້ງນົວຖົງໜຶ່ງຕອນນີ້ຢູ່ທີ່ 17,000 ກີບ ຖົງທີ່ເປັນຖົງລະດັບກາງຫັ້ນນະ ຢູ່ຮ້ານແມ່ນ້ອງອູຂາຍຖົງໜຶ່ງ 17,000 ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ໃນຮ້ານສົ່ງອາດຈະຂາຍຖືກກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ປະມານ 15,000 ຫຼື 16,000 ແຕ່ວ່າອັນຮ້ານແມ່ນ້ອງອູຈະຂາຍຢູ່ 17,000 ເພາະວ່າຈະເປັນ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງວະ ມັນຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍເນາະ ກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງແບບເຮົາຊື້ເຂົາມາ ເຮົາກໍໄດ້ກຳໄລໜ້ອຍໜຶ່ງໃນການມາຂາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວກໍຄືຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເພີ່ມ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງວະ ເພີ່ມລາຄາຂຶ້ນ. ຢ່າງເຊັ່ນ ປົກກະຕິເນາະ ຜັກກູດຫັ້ນນະ ປົກກະຕິປີກາຍນ້ອງອູຈະຊື້ຢູ່ທີ່ມັດໜຶ່ງ 2,000 ກີບ ສາມມັດ 5,000 ກີບ. ຜັກກູດທີ່ເຂົາໄປເກັບຕາມທຳມະຊາດ ເຊັ່ນ ເກັບຢູ່ແຄມໜອງ ແຄມນ້ຳ ເກັບຢູ່ແຄມອັນໃດນີ້ນະ ຄືເຂົາຈະຂາຍບໍ່ເກີນມັດໜຶ່ງ 2,000 ກີບ ສາມມັດ 5,000 ປະມານນີ້ເນາະ ມັດໜຶ່ງ 2,000 ສາມມັດ 5,000 ສາມມັດ 5,000 ກໍປະມານສາມມັດ 10 ບາດເນາະ. ນະປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືຂຶ້ນມາເທົ່າໂຕເລີຍ ປົກກະຕິເຂົາຂາຍມັດ 2,000 ແມ່ນບໍ່? ດຽວນີ້ເຂົາຂຶ້ນມາເປັນມັດ 5,000 ກີບ ບາງບ່ອນກໍມັດ 6,000. ຄືນ້ອງອູຊື້ຢູ່ວຽງຈັນນີ້ ມັດໜຶ່ງ 10,000 ກີບ ມັດໜຶ່ງ 20 ບາດ.
เนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่าหั้นแหละ ถ้าเมื่อเขาสิขายราคาเก่าหั้นนะ เขาก็บ่รอดค่าอยู่ค่ากินเนาะ มันต้องได้เพิ่มขึ้นไปตาม เขาเอิ้นอิหยังวะ เพิ่มขึ้นไปตามค่าครองชีพ แล้วทีนี้เพิ่นก็มาบอกว่า แบบ สิจั่งใดวะ มันต้องได้เพิ่มราคาสินค้าหั้นขึ้น เพื่อให้อยู่กับค่าครองชีพหั้นให้ได้ แล้วเพิ่นว่า แบบปีนี้แบบเบิ่งคลิปน้องอู่แล้วผักคือแพงกว่าแต่ละปีที่เบิ่งคลิปมา คือปีนี้หั้นนะเป็นปีที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง เว้าได้เลยว่าแห้งแล้ง แล้วกะภูยมทางฟากด้านหลังของน้องอู่หั้นนะ ทางด้านหลังของเฮือนน้องอู่หั้นนะ ก็คือจะแบบถืกไฟไหม้เนาะทุกคนเนาะ จะถืกไฟไหม้ ไฟไหม้ป่าเกือบหมดภูเขาเลย ฉะนั้นแล้วแบบพวกเป็นหน่อไม้ที่เขาไปหามาขาย หรือว่าเป็นปกติสัตว์ปงสัตว์ป่าแม่นหยัง บางสัตว์เนาะ บางคนเพิ่นก็แม่นอยู่ว่าอยู่ลาวเฮาเพิ่นก็มีสิทธิ์หวงห้าม มีการหวงห้ามในการห้ามล่าสัตว์ป่าอันใด แต่ว่ากะบางเทื่อการหาอยู่หากินของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนาะทุกคนเนาะ บางเทื่อก็จำเป็นต้องได้กินเพื่อให้หามากินเพื่อเลี้ยงชีพซี้นะ แต่ว่าเป็นพวกหน่อไม้ เป็นพวกของป่าของดง เป็นพวกอันใดนี่ก็คือถูกทำลายไปย้อนไฟหมด แล้วก็บัดนี้ปริมาณอาหารที่เฮาหาได้ไปขาย หรือปริมาณผัก ปริมาณหน่อ ปริมาณอันใดที่เฮาสามารถหาไปได้แล้วเอาไปขายตลาดนะ ก็คือราคาจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่ามันถูกเผาทำลายไปแล้วมันมีปริมาณน้อยเนาะ คนก็ไปหาก็บ่ได้ซี้นะ ฉะนั้นแล้วราคามันก็เลยสูงขึ้นอีกซี้นะทุกคน <laughs> อันนี้ก็มันก็มีหลายปัจจัยเนาะทุกคนเนาะ ที่แบบว่าเฮ็ดให้พวกผักพวกอันเดอเพิ่มขึ้นเนาะ แต่แบบบางคนที่เพิ่นเขียนใน บางคนที่เพิ่นเว้าในเฟซบุ๊กเนาะ เพิ่นก็เว้าว่า แบบบางคนบอกว่า ประเทศลาวแบบสิล้มละลายนู่นนั่นนี่ แล้วก็แบบค่าเงินอ่อน ค่าเงินเฟ้อนู่นนั่นนี่ แต่ว่ายังเห็นประชาชนใช้ชีวิตกันอยู่เด้ กะอันนี้น้องอู่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่โดยตรงเลย พื้นที่แบบอยู่ในเขตชุมชนที่แบบอยู่ในประเทศลาว เป็นคนลาว แล้วก็ได้รับผลกระทบนั่นเนาะ น้องอู่กะสิเว้าในอีกมุมหนึ่งที่แบบนั้น ก็คือคนที่น้องอู่ฮู้จัก หรือว่าแม้กระทั่งโตน้องอู่เองก็มีผลกระทบเนาะ ที่แบบว่าค่าใช้จ่ายหลายขึ้น ปกติเนาะ เฮาต้องได้จ่ายเงินแบบหลายเพิ่มขึ้นในการใช้ชีวิตหั้นนะ คือออกตลาดปกติก็สิใช้เงินประมาณบ่หลุดแสน ประมาณ 100,000 นี่ก็คือจะพอกินแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็คือถ้าบ่มีเงินฮอด 4-5 แสนก็คือไปตลาดจะบ่ได้อิหยังกินเลยทุกคน มันแบบราคามันแพงแพง มันขึ้นหมดทุกอย่างหั้นนะ แล้วก็ คนในพื้นที่หั้นนะ บางคนหั้นนะ ก็คืออยู่ใน คือเช่นบ้านน้องอู่เนาะ บางคนเพิ่นดาวน์รถมา ผ่อนรถมา แล้วแบบบางคนเพิ่นหาเป็นเงินกีบเนาะ เพิ่นบ่ได้หาเป็นเงินโดลาร์หรือเงินบาทซี้นะ แล้วบัดนี้ไปจ่ายค่าเงินหั้นนะ แต่ตอนซื้อมันก็แม่นอยู่ เพราะว่าค่าเงินกีบยังบ่อ่อนค่าปานนี้ แต่ว่าเพราะว่าเขาต้อง คนลาวหั้นนะ ต้องซื้อรถหั้นนะ ซื้อเป็นเงินบาท ซื้อเป็นเงินโดลาร์ แล้วฉะนั้นก็คือเวลาที่จ่ายอันค่างวดรถหั้นนะ ต้องเอาเงินกีบไปแลกเป็นเงินโดลาร์ก่อน ไปแลกเป็นเงินบาทก่อน แล้วจะค่อยไปจ่ายค่างวดรถอีกทีหนึ่ง แล้วในฮ้านของรถหั้นนะ ในฮ้านเช่าเต็นท์รถหั้นนะ อันนี้เว้าจากประสบการณ์ตัวจริงของน้องอู่ เขาจะไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์เนาะ ไฟแนนซ์นั้นจะฟิกเอา บ่ได้ฟิกเอาเรทเงินที่มื้อเฮาไปซื้อรถหั้นได้จ่ายตลอด จ่ายไปตลอดงวดรถ สมมุติว่าเฮาจ่าย 5 ปี บ่ได้เอางวด บ่ได้จ่ายไปตลอด 5 ปีหั้น ก็คือเอาไปแต่ละมื้อ สมมุติว่ามื้อนี้เฮาสิจ่ายเรทเท่าใด แล้วเฮาก็จ่ายไปตามเรทหั้นทุกคนซี้นะ แล้วบางคนก็คือต้องได้แบบเอารถไปส่งไฟแนนซ์คืนเนาะ หรือว่าไปส่งฮ้านคืน เพราะว่ามันจ่ายบ่ไหวอีหลีทุกคน มันจ่ายบ่ไหวอีหลี ก็คือปกติตอนนั้นนะ พ่อน้องอู่เฮ็ดเวียกนะ ได้เงินเดือนอยู่ 3 ล้านกีบนะ ยังมีเงินส่งน้องอู่เฮียนจนจบปริญญาตรี แบบตอนนั้นเงินมันก็บ่ได้เฟ้อแฮงเนาะ พ่อก็เอาเงินเดือนให้ประมาณเดือนละล้าน คือเดือนละล้านได้หลายแฮงอะเด้ เดือนละล้านน่ะ ณ ตอนนั้นได้อาทิตย์หนึ่งก็ใช้ประมาณ 200,000 ปลายเนาะ 200,000 ปลายก็คือ โอ้ ได้หลายแฮงเด้ แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้ก็คือ มีเงิน 3 ล้านหั้นนะ เท่ากับมีเงินล้านห้า ณ แต่ก่อน หรือว่ามีเงินล้านหนึ่งแต่ก่อน เพราะว่ามันซื้อหยังบ่ค่อยได้อะนะทุกคน ปกติเนาะ น้องอู่ซื้อมือถือ ตอนนั้นน้องอู่ซื้อมือถือรุ่นดีเลยแหละ ประมาณตอนนั้นน้องอู่เฮ็ดยูทูบหาเงินซื้อได้ก็คือราคาหน่วยหนึ่ง 3 ล้านปลาย คือแบบได้ดีเลยแหละ แบบว่า โอ้ โทรศัพท์นี่หาได้ดีเลย แบบใช้ซี้นะ แต่พอปุ๊บ แต่พอว่าอัน ณ ปัจจุบันนี้เอาเงิน 6 ล้านหั้นนะ ไปซื้อมือถือนะ ก็คือยังได้คุณภาพที่บ่ดีเลย คุณภาพที่แบบอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะปานกลางหาต่ำเลยทุกคน บ่แม่นระดับปานกลางหาสูงใด๋ อันนี้เนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าเป็นหยังคือแบบว่าคนที่เป็นนักเรียน นักเรียนที่อยู่ในประเทศลาว เป็นหยังเขาถึงเลือกจะบ่เรียนต่อ แล้วก็เลือกที่จะไปต่างประเทศหลายกว่า เช่นไปไทยบ่ ณ ตอนนี้ก็คือคนลาวกะ บางคนเนาะ บางคนหมู่ของน้องอู่เนาะ เขาจะไปเกาหลีกับญี่ปุ่นทุกคน ตอนนี้นะ ก็คือไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีกับญี่ปุ่น ก็คือน้องอู่ก็มีหมู่อยู่หลายคนอยู่เนาะ ก็คือเฮ็ดเวียกอยู่ในบริษัทอยู่ในภายในลาว แล้วก็แบบว่าค่าครองชีพมันแพงโพดอยู่ในเวียงจันทน์ ฉะนั้นแล้วเฮ็ดให้บ่พอกุ้มอยู่กุ้มกิน ก็เลยต้องจำเป็นต้อง บางคนก็มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่น หรือว่าพื้นฐานภาษาเกาหลีซี้นะ เขาจะไปกลับไปเฮียนตื่มอีกหน่อยนึง แล้วก็สิไปเสัง หรือว่าไปสอบเนาะ เป็นแรงงาน แล้วก็เพื่อที่จะไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลี แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ญี่ปุ่น ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกไปในทิศทางใดเนาะ บางคนก็เลือกไปเป็นเฮ็ดเวียกกสิกรรม บางคนก็เลือกไปเป็นเฮ็ดเวียกอยู่ในโรงงาน อันใดนี้นะ ก็แล้วแต่เนาะ ก็แล้วแต่ว่าถนัดทางด้านใด แล้วก็มักทางด้านใด ตอนนั้นน้องอู่ก็ยังมีความคิดได้แบบ คันถ้าเฮ็ดยูทูบไปบ่รอดนี่แบบ คันถ้าว่ายูทูบยอดวิวตกอันใดนี้ ไปเกาหลีบ่ซี้นะ ยังคิดได้แบบ ไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีบ่ อันใดอันใดซี้นะ แต่แบบกะความหมายว่ามัน ถ้าถามว่ามันไปบ่ได้แท้ๆ หั้นนะ ก็คือ ตอนนี้ก็คือยังหาช่องทางหลายๆ อันเนาะทุกคนเนาะ ที่แบบว่าจะให้มีรายได้เนาะ ณ ตอนนี้ก็คืออู่นี่เป็นเฮ็ดยูทูบเนาะ เฮ็ดยูทูบมา ตอนนี้น้องอู่ก็มีรายได้อยู่สองทางเนาะ หนึ่งก็คือทางเพจแล้วก็ทางยูทูบเนาะ แต่ว่าเพจก็บ่ได้หลายเลยทุกคน เพจนะบ่ได้หลายเลย ที่แบบ แต่ว่ามีใจมักซื่อๆ ก็เลยเฮ็ดไปทุกคน บางเดือนก็บ่ได้เงินเด้อเพจหั้นนะ บางเดือนก็บ่ได้เงิน อันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังแบบเว้าแบบตรงไปตรงมาเนาะ บางเดือนก็บ่ได้เงินเพจหั้นนะ มันค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดหลายๆ กว่ายูทูบหลาย ฉะนั้นแล้วตอนนี้น้องอู่ก็เลยคิดว่า แบบ ถ้าสมมุติว่าน้องอู่แต่งงานกับโต้ยไปแล้ว แบบสิเฮ็ดอาชีพหยังแด่ อู่กับโต้ยก็ได้นั่งลมกันอยู่เนาะ ตอนนี้หั้นถ้ารอถ้าโต้ยมาแต่เวียดนาม อู่กะสิกลับคืนขึ้นไปเวียงจันทน์ แล้วกะสิไปขายเครื่องขายของเนาะ ที่แบบว่าเป็นสินค้าลาวที่แบบอยู่ไทยบ่มี สินำไปขายซี้หั้นนะ แต่ว่าการขายก็คืออาจจะขายผ่านยูทูบนี่แหละ แล้วก็สิขายผ่านทางไลน์นะทุกคนเนาะ คันถ้าไผก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอู่เด้อ แล้วก็สิมีการขายข้าวไก่น้อยเนาะ ข้าวไก่น้อยนี่น้องอู่ยังบ่ฮู้ว่าน้องอู่สิเอาไปขายอยู่ไทยแล้วตั้งราคาแบบใด เพราะว่าการที่จะเอาเครื่องไปขายอยู่ไทยหั้นนะ เฮาอยู่ลาวแล้วมันต้องส่งจากลาวไปไทยอีกเทื่อนึง แล้วต้องส่งจากไทยไปไทยแล้ว ถ้าว่าเฮาแบบนั้น เฮาจะบ่ได้หยังเลยทุกคน เพราะว่ามันค่าขนส่งเนาะ มันมีเรื่องค่าขนส่ง กะน้องอู่ถามว่าน้องอู่ขายกับโต้ยได้กำไรหลายบ่ บอกเลยว่าบ่ได้หลายปานใด พอแค่ได้น้อยๆ ทุกคน แต่ว่าน้องอู่ก็คิดว่าเฮาเฮ็ดไปเพื่อได้ส่ำใดก็เอานะ ได้ส่ำใดก็เอา เพื่อแบบเป็นการขายสินค้าของประเทศเฮาให้พี่ๆ FC ได้เอาไปใช้ หรือพี่ๆ FC ได้ เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ ได้แบบว่า ເອົາໄປເປັນທີ່ລະນຶກຊີ້ຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍມີເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍ ມີອັນໃດນ້ອງອູຊິເອົາມາຂາຍຢູ່ເນາະ ແຕ່ຍັງບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຊິຕັ້ງລາຄາເທົ່າໃດ ເພາະວ່າຮູ້ວ່າຕັ້ງໄປຕັ້ງມາແນວໃດກໍຄືບໍ່ໄດ້ທຶນເລີຍ ເພາະວ່າປີນີ້ເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍລາຄາເພີ່ມຂຶ້ນແຮງ. ຮູ້ສຶກວ່າຕັ້ງລາຄາໄປເທົ່າໃດ ແບບເຮົາກໍບໍ່ຢາກຂາຍແພງໄປຫຼາຍ ເພາະວ່າເຮົາກໍເກງໃຈ FC ຄືກັນ ຢ້ານແບບເພິ່ນຊິວ່າ ໂອ້ ແພງບໍ່ ອັນໃດບໍ່ຊີ້ເນາະ. ແຕ່ກະເຮົາກໍຊິຕັ້ງພໍໃຫ້ເຮົາໄດ້ກຳໄລຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາມີຄ່າຂົນສົ່ງ ແລ້ວກະຄ່າແພັກເກດຈິງອັນໃດຢູ່ເນາະ ມັນກໍມີຄ່ານັ້ນເຂົ້າມາຢູ່ທຸກຄົນ. ກະຄັນຖ້າວ່າໄດ້ຂາຍຫຼາຍນີ້ກໍອາດຈະໄດ້ກຳໄລຢູ່ ຄັນຖ້າໄດ້ຂາຍໜ້ອຍນີ້ ບອກເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ກຳໄລເນາະ. ເລື່ອງເຂົ້ານີ້ ນ້ອງອູມາໄລ່ກັບໂຕ້ຍແລ້ວຄືບໍ່ໄດ້ຫຍັງແລ້ວ. ທີແລກວ່າຈະຕຳແຈ່ວຂາຍ ຕຳແຈ່ວຂາຍກະຮູ້ສຶກວ່າຊິບໍ່ໄດ້ກຳໄລຄືກັນ ເພາະວ່າຄັນຖ້າແບບຢູ່ໄທນີ້ກໍຄືແບບວ່າ ອັນລາຄາແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະ ຍັງຖືກກວ່າຢູ່ລາວອີກ. ຄັນສົມມຸດຢູ່ລາວນີ້ລາຄາແມ່ນຫຍັງກໍແພງ ເອົາມາເຮັດເປັນຕົ້ນທຶນແລ້ວ ຕົ້ນທຶນສູງໆ ສົມມຸດຊິໄປຂາຍແພງ ສົມມຸດວ່າແຈ່ວຊິໄປຂາຍກ່ອງລະ 100 ກະຢ້ານແບບບໍ່ມີໃຜຊື້ນະ ເພາະວ່າກິນແຈ່ວກິນນ້ຳພິກອີ່ຫຍັງຊິໄປຮອດກ່ອງລະ 100 ອັນໃດຊີ້ນະ ເຮົາກໍຮູ້ສຶກແບບ ເຮົາຂາຍແພງໄປບໍ່ຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າຕົ້ນທຶນທີ່ເຮົາເຮັດຫັ້ນນະ ມັນສູງແຮງ ມັນກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງຊິໄດ້ຂາຍຂະໜາດນັ້ນຫັ້ນນະ. ກໍເລີຍຮູ້ສຶກວ່າເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດກັບການຂາຍເຄື່ອງ ຊິການຕັ້ງລາຄາຊີ້ຫັ້ນນະ. ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຄືລໍຖ້າໂຕ້ຍກັບມາແຕ່ອັນຫວຽດນາມເນາະ ກໍເລີຍແບບວ່ານ້ອງອູກໍເຮັດຄລິບຢູ່ບ້ານນີ້ໄປກ່ອນ ແລ້ວກະໄປເລາະຫັ້ນເລາະນີ້ຢູ່ແຖວບ້ານນີ້ຖ້າເນາະ ຖ້າໂຕ້ຍກັບມາແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍຊິໄປ ກໍຂຶ້ນເມືອວຽງ ແລ້ວກະໄປອັນ ໄປອີ່ຫຍັງເກາະ ໄປອັນຂາຍເຄື່ອງເນາະ <laughs> ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍເປັນສະຖານະການທີ່ແບບວ່າເປັນຫຍັງຜັກຢູ່ໃນບ້ານຂອງນ້ອງອູ ຫຼືວ່າຢູ່ໃນລາວ ຄືເຖິງວ່າຊິເປັນຜັກທຳມະຊາດ ແຕ່ເປັນຫຍັງຄືແບບວ່າແພງແທ້ຊີ້ຫັ້ນນະ ເປັນຫຍັງຄືແບບລາຄາຄືຂຶ້ນ ທັງທີ່ແບບເປັນຜັກທີ່ບໍ່ໄດ້ແບບມີຕົ້ນທຶນໃນການປູກເລີຍ ເຊິ່ງໄປເອົາມາຈາກທຳມະຊາດ ແຕ່ວ່າຄືຂາຍແພງອັນໃດຊີ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຕອບໃຫ້ທຸກຄົນຮູ້ແລ້ວເນາະ ເຖິງວ່າຊິເອົາມາຈາກທຳມະຊາດກໍຈິງ ແຕ່ວ່າຄ່າຄອງຊີບມັນຂຶ້ນທຸກຢ່າງ ສະນັ້ນແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ຂຶ້ນຕາມ ເພື່ອຄັນຖ້າບໍ່ຂຶ້ນກໍຄືບໍ່ສາມາດຂາຍຜັກແລ້ວເອົາເງິນໄປຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນໄດ້ທຸກຄົນ ມັນກໍຈຳເປັນຕ້ອງຂຶ້ນເນາະ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ ຖ້າໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ. ສະບາຍດີ.